สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนวิธีการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังกันนะคะ ว่าจะมีขั้นตอนวิธีใช้กันยังไงบ้างนะคะ วันนี้ Jija Channel มีคำตอบค่ะ เรามาดูวิธีกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ คือให้เราเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมาเจอหน้าต่างค่ะ ที่ให้เราใส่ PIN 6 หลัก ก็ให้เราใส่ PIN 6 หลักเข้าไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเจอหน้าต่างนี้นะคะ ให้เราคลิกตรงคำว่า G Wallet ค่ะ หลังจากที่เราคลิกเข้าไปแล้วก็จะมีแท็บเมนูเราชนะขึ้นมา ให้เราคลิกไปที่ปุ่มใช้สิทธิ์ตรงแท็บสีน้ำเงินนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วค่ะ เราก็จะเห็นแท็บสีน้ำเงินที่เขียนว่าสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้เราได้สแกน QR เราชนะจากร้านค้านะคะ เมื่อเราสแกนเสร็จนะคะ ก็ให้เราตรวจสอบยอดเงินของสินค้าและบริการให้ถูกต้องนะคะ เมื่อถูกต้องแล้วให้เรากดยืนยันค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราใส่ PIN 6 หลักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์นะคะ หลังจากการใช้สิทธิ์เสร็จสิ้น เราก็จะได้สลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการใช้สิทธิ์เราชนะกับร้านค้าที่ร่วมโครงการนะคะ ส่วนเงื่อนไขการใช้สิทธิ์เราชนะนะคะ ยอดเงินที่ได้สามารถใช้จ่ายได้สูงสุดตามจำนวนสิทธิ์ที่ได้รับเลยนะคะ ไม่จำกัดสิทธิ์ใช้จ่ายต่อวันนะคะ สามารถใช้จ่ายได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ และเงินที่ได้จากเราชนะค่ะ ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารได้นะคะ ท่านจะต้องใช้ซื้อสินค้าและบริการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นค่ะ กับร้านค้าและบริการที่ร่วมโครงการเราชนะเท่านั้นนะคะ และสามารถสะสมยอดไว้ใช้จ่ายได้จนถึง 31 พฤษภาคม 64 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของโครงการเราชนะนั่นเองค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ และขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ